น้องครับสี่เหลี่ยมกว้าง30ยาว50นะครับน้องๆครับ น้องๆครับ กว้าง30ยาว50นะครับ น้องๆครับเพิ่มความยาวนะความกว้างเนี่ยเพิ่มอีก 15% เพิ่มอีก 15% ความกว้าง เพิ่ม 15% ความกว้างแต่ลดความยาวลง ลดความยาวลง น้องๆครับพร้อม กว้างเพิ่มขึ้นอีก 15% หมายถึง ถ้าเดิมกว้าง100เพิ่มขึ้น15กลายเป็น115เก่งมากเอาใหม่ ความกว้างเพิ่มขึ้น 15% หมายถึงถ้าเดิมกว้าง100เพิ่มขึ้น15ความกว้างใหม่เป็น115หรือเราอาจจะพูดว่าความกว้างใหม่นั้นเป็น 115% เพราะเดิมคือ100ความกว้างใหม่เป็น 115% ของความกว้างเดิม ก็ได้ เพราะถ้าเกิดความกว้างเดิม100ความกว้างใหม่จะเป็น115เราอาจจะพูดว่าความกว้างใหม่เป็น 115% ของความกว้างเดิมก็ได้ แต่ไม่ใช่ความกว้างใหม่เป็น115ส่วน100ไม่ใช่นะน้องต้องเป็น115ส่วน100คูณกับความกว้างเดิมคือ30ตัดปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น345คูณกันนะได้345หารด้วย10ได้ 34.5 นี่คือความกว้างใหม่ ต่อไปความยาวใหม่ล่ะเด็กชุมพรเขาบอกว่าความยาวลดลง 15% หมายถึงถ้าเดิมความยาว100ลดลง15เหลือ 85ถ้าเกิดความยาวเดิมเป็น100ถ้าเกิดความยาวเดิมเป็น100จะเหลือ85น้องๆครับหรือเราจะกล่าวว่าความยาวใหม่นั้นเหลือแค่ 85% ของความยาวเดิมก็ได้ 85% คือ 85 ส่วน 100ความยาวเดิมคือ50ตัดเลยตัดเลย แล้วจะได้ออกมาเป็น 42.5 นี่คือความ อะไรครับความยาวใหม่ น้องๆครับเขาถามว่าพื้นที่จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเอา แล้วพื้นที่เดิมมันเท่าไหร่ล่ะน้องแว่น30คูณ50ได้อะไร 1,500 ตารางเซนติเมตรต่อไปพื้นที่ใหม่พร้อม พื้นที่ใหม่พร้อมน้องเอามาคูณกัน 42.5 คูณด้วย 34.5 พร้อม พร้อมจ้ะ 5 5 25ใส่5ทด2 5 2 10บวก2 12ใส่2ทด1 5 4 20 21ใส่0ตัว5 4 20ใส่0ทด2 4 2 8บวก2เป็น10ใส่0ทด1 4 4 6 6 17 0 0 5ทด1 7 4 3 2 5 2 6 6ทด1 4 1ทศนิยม2ตำแหน่ง 1,466.25 น้องครับเพิ่มขึ้นหรือลดลง ลดลงเพราะอะไรเพราะเดิมมันเท่าไหร่เพราะเดิมพื้นที่มัน 1,500 แต่พื้นที่ใหม่มันเหลือเท่าไหร่เอง พื้นที่ใหม่มันเหลือ 1,466.25 ลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ ลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ลดลงกี่เปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าถ้าเดิม100จะลดลงเท่าไหร่อ้าวแต่เดิมไม่ใช่100อ่ะ เดิมเท่าไหร่อ่ะ 1,500 แล้วมันลดลงเท่าไหร่อ่ะเอาหาก่อนเร็ว ลดลงเท่าไหร่คิดยังไงนำ 1,500 เป็นตัวตั้ง น้องครับ ลบด้วย 1,466.25 ครับน้องครับ ลบกันแล้วได้ 33.75 น้องๆครับ น้องๆครับเดิมเนี่ยมัน 1,500 ลดลง 33.75 แต่เขาถามว่าลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ พี่ขอสมมุติให้ลดลง x เปอร์เซ็นต์ ความหมายคือลดลง x ถ้าเดิม100ลดลง x ถ้าเดิม100ลดลง x ถ้าเดิม100แต่นี้ลดลง 33.75 เดิมไม่ใช่100เดิมเป็น 1,500 น้องครับเดิมไม่ใช่100นะ เดิมคือ 1,500 แก้สมการหาค่า x เอง น้องจะได้ x ออกมาเป็น 2.25 คำตอบข้อนี้คือช้อย 2